นี่ ครับ วันนั้นที่ฉันอ่านสมุดโน้ตของนายไปโดยพลการอ๋อ ขอโทษนะ อ๋อ เรื่องนั้นน่ะไม่เป็นไรหรอกครับ ผมไม่คิดมากหรอก และฉัน บังเอิญไปอ่านเจอเรื่องหนึ่งเข้า เอ๊ะ อยากเล่าไหม ไม่นึกเลยว่า จะมีคนที่อยากฟังเรื่องของผมด้วย ผมน่ะเคยถูกพูดใส่หน้าว่า ไม่ใช่ว่าทุกคนอยากจะฟังความจริงของผม ผมก็เลยไม่กล้าที่จะเล่าให้ใครฟังสักเท่าไหร่ คุณลออยากจะฟังจริงๆเหรอครับ เรื่องของผมนะ เล่าได้นะ ฉันรู้ว่านายเก็บอะไรเอาไว้เยอะมาก ถ้ามันช่วยแบ่งเบาให้นายสบายใจได้บ้าง ก็เล่ามาเถอะ